สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้เจ๊พาพี่น้อง เอฟ ซี ไปทำลาบนะจ๊ะ ในวันนี้ลาบที่เราจะทำก็จะเป็นลาบฟักนะจ๊ะ เอฟ ซี เราก็จะสับๆนะ ก็หลายๆคลิปที่ผ่านมาเราก็ได้ทำลาบไป แต่ว่าลาบที่เราทำในคลิปที่ผ่านๆมานั้นนะอ่ามันจะเป็นลาบอ่าซอยถี่ซอยห่างนะ เมื่อเราเอาไปทำให้สุกมันก็จะเป็นลาบน้ำตกนะจ๊ะ แต่วันนี้เราจะมาทำลาบสับหรือว่าฟักให้ละเอียดนั่นเองนะอ่ามาตามันจะเป็นอย่างไรมันจะน่ารับประทานไหมนะรับรองได้ว่าอร่อยอย่างแน่นอนนะจ๊ะ เอฟ ซี นะ ไปรับชมคลิปเต็มกันได้เลยสำหรับวิธีการทำนะจ๊ะ เอฟ ซี จ้า อันดับแรกเลยนะ เรามีจิ้นงัวหรือว่าเนื้องัวซีนงัวซีนงัว ภาษาเหนือเขาเรียกกินงัวกินงัว แต่ว่าทางเหนือเขาไม่กิน อ่าเนื้อวัวนะอ่าเขาจะกินเป็นเนื้อ อ่าควายมากกว่านะอ่าทีนี้อุปกรณ์ของเรา อันดับต่อไปก็จะมีผักนะไม่ว่าจะเป็นหัวหอมสะระแหน่ผักชีใบมะนาวถ้ามีใบบักเวอร์ก็เอาใบบักเวอร์นะจ๊ะเพราะว่าใบมะเวอร์อ่าใบบักเวอร์นี่อ่ามะนาวโหนี่มันบ่มีแล้วบ่มีให้เห็นแล้วนะพี่น้อง เอฟ ซี มีอ่าผงปรุงรสนะอ่าพริกผง ข้าวคั่วนะอ่าพริกผงข้าวคั่ว แล้วก็มีนี่เลยน้ำปลากับน้ำปลาร้านะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าเราก็จะเอาเนื้อมาซอยก่อนอันดับแรกซอยเนื้อก่อนนะ เมื่อเราทำการซอยเนื้อเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปทำการสับให้ละเอียดนะจ๊ะอ้าวรับชมขั้นตอนการทำได้เลยจ้า เพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการถ่ายทำคลิปนะเราก็จะสปีดภาพไป เร็วเติบหนึ่งนะอ่าอันดับแรกก็ก่อนที่เราจะทำการฟักทำการสับเนื้อนะเราก็ต้องทำการซอยเป็นแผ่นบางๆก่อนนะครับทุกท่านนะ เมื่อเราทำการซอยเป็นแผ่นบางๆนะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะเราซอย เป็นแผ่นบางๆแล้วเราก็จะไปทำการสับเนื้อให้มันละเอียดแต่ก็ไม่ต้องละเอียดมากนะทุกท่านถ้าละเอียดมากเดี๋ยวมันก็ไม่อร่อยอีกนะครับทุกท่านนะ ในเนื้อส่วนที่เราซอยตรงนี้เราก็จะแยกออกเป็นสอง อี พี นะ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยเราจะทำลาบ อ่าลาบสับหรือว่าลาบฟักนะ อี พี ที่สองเราก็จะไปทำเรื่องของซอยจุนะเพื่อนๆนะเราจึงแยก อ่า ผ้าคีริ้วแยกตับแยกอะไรออกไปอีกต่างหากนะทุกท่านนะอันนี้เราก็ ซอยแล้วเราก็มาสับนะอันนี้เราทำกินคนเดียวอยู่บ้านคนเดียวนะวันนี้อ่าไม่มีใครอยู่ด้วยตากล้องก็ไม่อยู่ก็จัดการเองถ่ายเองนะนี่เราก็ทำแบบนี้แหละนะทำเองเองเลยทำเองกินเองนักเลงพอว่างั้นนะ เราก็สับไปก่อนเลย ส่วนที่เหลือเราก็จะเอาไว้ทำซอยจุก็แล้วกันนะทุกท่านนะอ่าซอยจุก็คงกินไม่หมดหรอกคนเดียวนะก็ทำไว้ถ้ากินไม่หมดก็อ่าเดี๋ยวเอามาคั่วอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะทุกท่านนะ ทีนี้เมื่อเราทำการซอยแล้วก็สับเนื้อเป็นที่เรียบร้อย ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยหลังจากที่เราสับแล้วเราก็มาหั่นผักเลยนะผักที่เราจะใช้ในการทำลาบก็ยังคงเหมือนเดิมหัวหอมสะระแหน่ผักใบมนใบมะนาวหรือใบบักเวอนะใบมะเวอคืออะไรบักเวอคืออะไรก็มะม่วงอ่าเขาเรียกว่ามะนาวโหมะนาวโหนะอ่าเป็นมะนาวลูกใหญ่ๆนะทุกท่านนะ อ่า เราก็ซอยใส่ลงไปผักใบมนนั่นแหละอ่าใบมะนาวหัวหอมผักชีจีนนะอันนี้เราก็ซอย อ่าตามนี้เลยนะตามที่อ่าบอกทุกท่านเลยอ่าใบมะนาวจะเราจะสับละเอียดนิดนึงเราจะสับละเอียดนิดนึง อ่าเราจะสับละเอียดนิดนึงเพื่อ ตัวเนี้ยถ้าทำลาบแล้วไม่มีใบมะนาว มันมันยังไงอ่ะมันไม่หอมนะครับทุกท่านนะอ่าลำดับต่อไปก็ใส่น้ำแดงที่เขาแถมมากับเนื้อนั่นแหละนะจ๊ะ เอฟ ซี นะอ่าอันนี้ขอเซ็นเซอร์สีออกไปนะ หลังจากนั้นใส่ผักลงไปใส่เพลี้ยหลายๆท่านอาจจะบอกว่าเพลี้ยมันคืออะไรหลายๆท่านไม่รู้เพลี้ยก็คือน้ำย่อยนะน้ำย่อยที่อยู่ในลำไส้ของ อ่าเขาเรียกว่าลำไส้ของวัวนั่นแหละนะทุกท่านนะ อ่า ลำดับต่อไปก็เป็นข้าวคั่วพริกผงนะผงปรุงรสอ่าตามนั้นผงนัว <laughs> น้ำปลา ปลาร้า อ่าปลาร้าเราก็ใส่นะ และที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนชอบรสชาติไม่เหมือนกันบางคนก็จะใส่เป็นดีเทียมนะจ๊ะ เอฟ ซี นะใส่เป็นดีเทียมมันก็จะมีขมขมอำลำขมอำลำนิดนึงนะอ่าตรงนี้สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือนั่นแหละอย่างที่บอกไปก็คือ อ่า เพี้ยเอ้ยไม่ใช่เพี้ยดีเทียมนะดีเทียมนะทุกท่านนะอันนี้เราก็อ่าทำคลิปมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะ ในกรณีที่เราทำลาบสับเนี่ย อ่าเครื่องปรุงของเรามันจะซึมเข้าไปถึงอนูของเนื้อได้ รสชาติมันจะดีกว่าอ่าลาบซอยถี่ลาบซอยห่างนะทุกท่านนะมันจะอร่อยกว่าว่าง่ายๆนะแต่ก็ ขึ้นอยู่กับคนทำด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับรสชาติที่เราปรุงด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรหนึ่งแนวทางนะที่เรานำมาฝากเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี หวังว่าจะเป็นแนวทางอ่าเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆอ่าที่ อ่าคิดไม่ออกว่าเราจะทำกับข้าวอะไรกินดีนะอย่างน้อยกินเนื้อเนื้อทุกวันก็มีแต่ซอยถี่ซอยห่างวันนี้ก็ทำเป็นลาบสับก็แล้วกันนะทุกท่านก็เอาละนะคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยว อี พี หน้าเราไปพูดถึงเรื่องของการทำแจ่วทำน้ำจิ้ม สำหรับ ซอยจุหรือว่าสำหรับลวกเนื้อนะทุกท่านจะมีวิธีการทำอย่างไรนะจะออกมารสชาติหน้าตาเป็นอย่างไร ก็เอาไว้พบกัน อี พี หน้าตอนต่อไปก็แล้วกันคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สำหรับการทำลาบสับลาบฟักสวัสดีจ้า